ไปโอดิโอก่อนไปซาวทุกคนมีคอนเสิร์ตคอนคู่นะคืนนี้ ไปซื้อ stream live ได้ค่ะ ก่อนไปซาวเธอไปน้องน่าจะช่วงเช้าน้องน่าจะไปถ่ายซีรีส์แล้วน้องก็กลับมาห้องมานั่งกินคงกินข้าวนางก็มาเมาท์มอยหอยสังกับพวกเราความน่ารักของเธอ ลูกน่ารักออกตลอดเวลาไปโอดิโอเธอน่ารักเนาะ เอ็นดูในความอยากตัดผมแล้วนะแต่แบบว่าอย่างที่บุ๋มเคยพูดอะว่าด้วยซีรีส์อะคุณเข้าไปในฉากด้วยทรงผมไหน คุณก็ต้องออกจากฉากหรือออกจากจนจบอะทรงผมนั้นตลอด เอ็นดูน่ารัก ตะมูตะมีมากเธอกินข้าวกินนิดๆหน่อยๆอะไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วเธอบอกว่าเธออ้วนขึ้นตรงไหนก่อนตรงไหนก่อนคะคุณ ไปโอดิโอไทยแลนด์จกรูคุณอ้วนตรงไหนก่อน นางน่ารักอ่ะเดี๋ยวนี้เธอไม่ได้ไปไลฟ์ในแอป อีนี่แล้วนะเธอไลฟ์แอปใหม่นะทุกคน น่ารักจริงๆ
ฮัลโหล สวัสดี เราชื่อเจิด เธอชื่ออะไรอ่ะ อันดับแรกเวลาเข้ามาในห้องต้องแนะนำตัว แนะนำตัว My name is your nickname
คิดถึงชะมัดเลยฮาบ
no oh no phone
คิดถึงชะมัดเลยฮาบ
คิดถึงใช่ไหมเลยครับ ขอบคุณนะครับ เราเมียเจิด ใคร ใคร ชื่อบุษบาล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 า โลบายบาย ฮัลโหลมามีแพน มาทันแล้วโว้ย ใครเนี่ยทำไมพูดไม่พอเลยใครเนี่ย วันนี้เจอกันนะครับ แลนด์มาร์คสายไหมกทม บัตรหน้างานน่าจะโซเอาแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปแล้วไปวันไหนจ๊ะ ขอบคุณ คนที่ส่งหัวใจให้ด้วยนะครับ พี่เชอรี่เริ่มเป็นอันดับที่5แล้ว มาไต่มา เนื้อโคตรแซ่บ สวัสดีเราโอลิฟ โอลิฟเหมือนชื่อนั้นเลย โอลิฟเป็นหนึ่งอะ ไม่สบายเหรอ เสียงขึ้นจมูก เสียงขึ้นจมูกมา2 วัน ตั้งแต่กลับจากทะเลแล้ว จามไป2 ที เสียงขึ้นจมูกเลย ตอนนี้ก็โอเคขึ้นหายดีครับ ปองแป้ง thank you งานฉ่ำๆเลย เดี๋ยวนี้ตารางงานออกแล้วครับ ใกล้ที่ไหนก็มาส่งกำลังใจให้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ งานคอนเสิร์ต แล้วก็ ตอนนี้มีไปฮ่องกงด้วยครับ แม่ปูคอนสีขอบคุณครับ ปองแป้งขอบคุณครับ ไม่ค่อยได้ผอมเท่าไหร่นะ น้ำหนักเราขึ้นนะ มองเหมือนผอมแต่น้ำหนักขึ้นเฉย เฮ้ย เฮ้ย ใครส่งจรวดให้อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว พาสเตอร์ แม่เอ๋ย ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขทุกวันครับ แม่ปูขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยากเจอได้แต่ติดตามหน้าจอ อุ้ย มีงานอีเวนต์ของโตโยต้าที่โคราชด้วยนะครับ มีงานฟรี มีงาน ราคามิตรภาพ ใครส่งเหลือให้อ่ะขอบคุณครับ ปอปอไม่มี ปอปอ มีแต่ บายบาย โอริโอ แม่รอน้องเข้ารับเข้ากลุ่ม แม่กลุ่มมีแต่เขาคุยกันเองไปไม่ได้คุยกับเขาเลยนะ อยากไปตัดผมแล้วแต่กลัวไม่คอนติเนียเดี๋ยวต้องไปเล็มๆออก แม่ปูความสีขอบคุณครับ อาบน้ำเรียบร้อยเพิ่งกลับมาถึงจากเขาใหญ่ครับ ตอนนี้ตารางแบบ ก็ไม่แน่นมากแต่ก็แน่นอยู่ครับ เพราะว่ามีถ่ายซีรีส์เข้ามาด้วยครับ พ่อถ่ายซีรีส์
สุดยอด
เดือนนี้เป็นเดือนที่คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ จากแต่ก่อนเป็นเด็กกระโปรงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยใครซื้อรถให้ใครซื้อรถให้ อ้วน นักรบพเนจร คือใคร พี่จุ๊บเหรอ ใครล่ะ
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าอะไรดีนะมอคค่าสุปริยาคิดนะ
คิสซิคิสซิปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า น่ารักชิปุ้งชิปุ้งเลยครับ